นักกีฬาหันหน้าไปทางท่านประธานนะครับทำความเคารพท่านประธานก่อนนะครับก่อนจะขึ้นเวทีนะครับพร้อมกันแล้วทำความเคารพท่านประธานครับ นะครับคู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างไอ้น็อตกับไอ้ชาติแข่งกันมาเห็นแดนเซอร์อยู่ด้านข้างนางรำแย่งกัน วันนี้จะต้องเจอกันแล้วแย่งใครไว้น็อต ไอ้น็อตแย่งคนไหน มาแล้วตีมวยนะครับกรรมการ บอลพร้อมนะครับบอลพร้อมนะครับ เอานักกีฬาขึ้น นักกีฬาขึ้นเวทีครับขึ้นเวที เฮ้ยมั่นใจแล้วว่าไอ้นั่งว่ายน้ำกันเป็น มาขยับมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าพึ่งเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยร้อนไข่ป่ะเอาจริงๆนะครับกรรมการ ไอ้น้องๆบังท่านประธานเลยถอยหน่อยเฮ้ย นะครับนักกีฬามาเลยเฮ้ยไอ้น็อตเป็นขยับหน่อยสิวะ มา เฮ้ยชาติพอแล้วชาติพอแล้ว
กรรมการต้องลงน้ำด้วยก็ไม่ได้
นะครับ มา เฮ้ยมาอีกหน่อยมึงจะต่อยกันถึงไหมนะ เฮ้ยขยับไปเลย
มา
อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน็อตพอน็อตพอน็อตพอชาติไปหน่อยชาติไปหน่อยเฮ้ยชาติไปนิดนึงโอเค ระยะหมัดเลยระยะหมัดห่างๆกันหน่อยเดี๋ยวล่วงเลยโอเคพร้อมไหมครับนักกีฬาพร้อมกรรมการพร้อมไหมครับพร้อมเริ่ม ตีมวยมาเฮ้ย เฮ้ย โอเค ไอ้น็อตล่วงไปก่อนนะครับไอ้น็อตเรียบร้อยไอ้น็อตเรียบร้อยยกแรกเป็นของไอ้ชาตินะครับ นะครับด้านนี้ด้านนี้นักกีฬาด้านนี้นะครับ ไปมุมเดิมมุมเดิมนักกีฬามุมเดิมครับมุมเดิม ยกแรกเป็น นะครับ น้ำเงินเป็นฝ่ายได้คะแนนนำไปก่อนนะครับในยกที่หนึ่งนะครับ
หนูอย่าบัง
นะครับ
บังทางนู้นน่ะจะให้เด็กบัง ให้เด็กบัง
นะครับ นะครับนักกีฬาขึ้นเวที เฮ้ยเฮ้ยไปให้ดีนะใครตกก่อนเรียบร้อยนะโอ้ยมันเลือกเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วไอ้น็อตเฮ้ยไอ้น็อตบุกก่อนเลย พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ นักกีฬาพร้อม ยกที่สองมาแล้ว